ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Ford LBM Auto ลพบุรีดงจำปาครับกับกิจกรรม Ford LBM Auto Test Drive Event ครับ Ford เจ้าใหม่โชว์รูมใหม่ ลงทะเบียนทดลองขับในงานนะครับจะรับกระเป๋าแล้วก็เสื้อยืด I am Team Ranger ฟรีไปเลย นี่คือเสื้อ I am Team Ranger กับนางแบบสุดสวยของเราครับ และมีอาหารของว่างนะครับแล้วก็เครื่องดื่มฟรีตลอดงาน นี่ครับเป็น Blue Hawaii นะครับคุณลูกค้ามาลงทะเบียนแล้วก็รับ ทานของว่างไปนี่ครับตัว test ได้ของเรา Ranger สี่ประตูครับ เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับชุดแต่งรอบคันเลย Ford Raptor นั่นเองนะฮะนี่โลโก้สวยๆ บรรยากาศในงานนะครับคุณลูกค้าก็ทยอยมาแล้วก็มีทางที่ปรึกษาการขาย คอยต้อนรับลูกค้าลงทะเบียนแล้วก็เนี่ยทดลองขับนะครับรถ Ford Ranger นะฮะ ในวันนั้นนะเรียกได้ว่าโปรโมชั่นของแถมแบบจุกๆเลยนะฮะลงทะเบียนรับเสื้อยืด I am Team Ranger ฟรีแล้วก็ออกรถในงาน Ford Ranger Wildtrak ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับบัตรน้ำมันมูลค่า สองพัน บาท Ranger Stormtrak ครับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ Ranger กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกรุ่นแถมรับประกันคุณภาพถึงห้าปีไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับมาชมและทดลองขับรถยนต์ Ford ทุกรุ่นได้นะครับโชว์รูมทางไปดงจำปานะครับ นี่ติดริมถนนเลยนะฮะพร้อมด้วยศูนย์บริการศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ทันสมัยใหญ่ที่สุดในลพบุรีครับคราวหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับติดตามข่าวสารกันได้ที่หน้าเพจปักหมุดรอไว้เลยนะไปให้สุดและหยุดที่ Ford LBM Auto ครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ